สวัสดีครับ อยู่กับจ่องอีสานบ้านนานะครับ สิไปตึกแหนะครับ หาแนวอยากแนวกินก่อนครับ ตึกแห
เบิ่งกูสิทำทาง
นี่ครับผู้ที่ไปตึกกำลังสิไปหาแนวอยากแนวกิน ปะปะปะ เดี๋ยวมาตึกอย่างน้ำโคกบานนี่
เอาไอ้กูสามภาพเนาะ กระท้ายอยู่เหรอ
อ๋อ ไปตึกแหครับทงน้องบัวคือเก่า ไปไปอยู่บ่นี่
ไป
เจ้ามัน
บ่เด้อกูสิบ่ไป
เอา
โอ้ยตึกผู้เดียวก็ได้ตัวป่าอีสาน ที่เป็นนั่น
จากแล้ว
ผู้ใดว่าเขาบักเหี่ยวโทรมาว่าผู้ใดมาหาเจ้าอยู่นะว่าอยู่สิเฝ้าไปมัน
มันไปเก็บไข่บ่หรอ มันไปเก็บไข่ก่อนบ่หรอ
ฮะ
ไปเก็บไข่ก่อนบ่หรอ
เจ็บไข้ยัง
ไปไกลนั่นไปไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปก่อนไปตึกแหเจ็บไข้ก่อนครับ
มึงกับคนละ มึงกับคนละคลิปมึงคนละจะนึกแต่โลกออก
ไข่ไก่พันธุ์ครับเอาทุกสิ่งทุกอย่างครับช่วงโควิดช่วงนี้ ไก่บ้านก็มีเรื่องไก่บ้านครับนี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ครับ
เลี้ยงยังออกไปเบิ่งกล้วยเขา
นี่คอกอนุบาลไก่ครับไก่บ้าน นี่ครับอุ้ยกว่าแล้วต้น งอมาปล่อยถึง
เอา
พี่ครับเอามาปล่อยลงดินนะพี่
มึงก็มึงยางมาบัก
พี่ส่วนหนึ่งครับพี่ไก่บ้าน
ระวังมึงเหยียบมันเด้อ
เรื่องไก่บ้านครับ
มา มาเอารถ
ช่วงโควิด ยัง ว่าจะว่าจะติดตามมึงนิ้วก็ตามนี่เราตามทุกกัน สวนคว้ากับปลูกกินเองครับ
มันก็เป็ดระวังมึงเหยียบมันเด้อ
เอ้ยนี่มาครับเฮ้ยออกมาหรอมันออกมาหรอ
มึงจะเอิ้นมันมา
นี่ครับธุรกิจใหม่ หลังโควิดเลี้ยงไก่บ้านโอ้ยตายมึงไปยับบ้านนี่
ไอ้บ่ประตูหนีบมันเด้อ
โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ครับ โอ้ย
อยากได้มันเรียกมึงเหยียบมันเด้อ
อุ้ย อุ้ยแมงในน้ำตีอุ้ยน้ำตีนน้ำมันนี่อยู่
ของมาของมาสิเขาไปเก็บไข่
เก็บไข่ครับบัน ไก่พันธุ์กะเลี้ยง
บ่เอาลง
เอากูขามบ่ได้
โอ้ย
นี่ครับเลี้ยงมันบ้าน บ่เห็นยังหลาย เลี้ยงกินเองบ่ต้องซื้อครับนี่
มาพี่เถอะ
ไก่พันธุ์ นี่ครับ
น้ำมาเหี่ยว
นี่ครับออกไข่ เล็กตัวนี่ เอา
อืม สี่หน่อย
ออกเลยสี่หน่วย
หาหน่วย ไม่หาหน่วย
ห้าหน่วย นี่ครับ ไก่พันธุ์ครับช่วงโควิดเฮาก็บ่มีหยังเฮ็ด
เอาแบบเจ๊มันคือเขามาใหญ่
ก็ตกงาน งานก็บ่ได้เฮ็ดครับ
แต่เต็กมันคือเขามาได้
เอ๊ะ เลี้ยงไก่
เหยียบเหยียบเอ้ย เจักหน่อยมันไปเหยียบไก่
นี่ครับ ดี
มึงเข้ามาอย่างมึงสิเหยียบไก่เอาเอาไปเอา
เลี้ยงบ่ยากครับเลี้ยงบ่ยาก
หุ่นเบิ่งมันมาเหรอได้บาท
อ้อมอ้อมอ้อมกับไม้ครับ แตกมาแล้วครับนี่ วันหมูเพิง <laughs> คือว่าปล่อยเหมือนว่าต้น พูนครับพูนไปแล้วน้ำตีนแล้วพูน
ลุงบ่เอาไก่พันธุ์เขาเปีย
ใส่เรา
ส่วน
บักรถสเต็กล่อไก่หนีเนี่ยที่แบบ
แล้วน้ำตีนติ๊ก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 มามามาเยอะเยอะอีกกุ๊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 ก
มาเทหางออกเขาเทน้ำใส่มัน
พี่ครับพี่เว้ยเออ
สเต็กไปเทหางออก
หางใส่อีก
นี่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 
โอ้ย
ลุงรถไล่ไปแน่
ยัง เทนี่บ่
เออ
โอ้ย
บ่บ่
มันจะบ่ตกบ่ลงหมด
บ่ละเอาน้ำใส่บ่เอา
เว้ยมันจะเข้าได้ เอานี่เอานี่ข้างนอกนี่ เอา
บักรถ สเต็กเอิ้นเอาอีเฟิร์นถึงประตูนี่มันได้อีเฟิร์นบอกให้มา
เอาน้ำไปไกลครับ
อือหมดเกี่ยวแหงเลย
นี่ครับ
เพิ่น
สองร้อยตัวครับนี่
เพิ่น ตอนนี้มันฮ้อนเฮาสิตายอ้าปากก็วออยู่
นี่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 
ว่ามีหยังกระเลี้ยงไก่ขายครับ อืออืออือแมงเอ้ยหมดกัด
เฮ็ดจังไดเฮาสิออมได้บาดบักสเต็ก
จากแล้วไอ้พวกนึงมาเอิ้นนะพี่ ไอ้พวกนึงมาเอิ้นมันทั้งเมียก็ออกทางหุ่นบ่เอาหัวอาหารไม่มันเว้ย
พอ ตักหัวอาหารมาให้เนี่ย
นี่ครับ
กับถาดอยู่ในอันนั้นน่ะ ถาดอยู่ในอันนั้นเนี่ย ถาดอยู่ในอันที่หม่องอยู่มันน่ะเอาถาดยังไงน่ะ อยู่แค่
นี่ครับหลายครับ สองร้อยก็ตัวครับ แต่ตายไปหลายแล้วครับนี่
เหลืออยู่ประมาณร้อยสี่ห้าสิบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบกว่าตัว
สิ มันห่อนแต่เลย
เนี่ยถ้าลูกรถถ้ามันมันรุ่นจังซ้ำจังสันจังสันมันก็สิรอดตายแล้วเนาะ
แม่นแหล้ว
มันแข็งแข็ง แต่ว่าขันกลางเว้นมันจะแข็งเกือบทุกตัวอยู่ ว้ายอีเกม
คอกก็ใส่อันนี้ครับ
โอ้ประตูหนีบตัวใดบุว่าหันซักบุบบุบเลยหลด
<laughs> บ่เบิ่งเนาะ คอกก็
อ๋อเอาอันนั้นมันน้อยโพด
คอกเก่านี่ใส่พวกอันนี้ เอาครับ
สเต็กมันไปหามึงเลยดิ
อื้อ มันได้ยินเสียงก็มาเนาะ นี่ครับนี่ แตกวันหมู่เผิ้งครับ
ซุ้มอยู่ในหันมันซืนบ่
คือบ่ลงมาหมด
กับมือเศร้านี่มันเป็นสงอกสงแงก
ว่านี่มันสิตายบ่ล่ะต้องมอกนี่
ซุ้มอยู่ในหันแม่มันซืนอยู่บ่
นั่นล่ะ
มันซืนอยู่บ่
บ่
มันเจ็บ
โอ๊ย ต้องเอามันออกมาหมดแม่นบ่ลุงเจ้าว่า เนาะ
ว่ามันสิยังบ่
เว้ย เบิ่งที่เรา
นี่ครับ
มันว้างบ่ได้บ่จังใดบ่
<laughs> ให้อาหารครับให้อาหารเรา
นี
โอ้มึงอย่าวางเนี่ยบักต้น
่บ่ได้เด้น่ะ เอาไหม
ยกขึ้นไหม
เอานั่นวางลงเจดินนี่มันอยู่หั่นล่ะวางลงบัด
นี่ครับนี่
มันสเต็กมึงจะล่อมันหนีสักคนเนี่ยเปลี่ยนบ่
เทออก
นี่ครับ ควร
นี่เอาเอาไปใส่ซะก่อนจะเอาลง
เอามาล่อมัน
เอาลงหมดนั่น เอาจังเอาใส่บัด โอ้ย
โอ้ยลุงมันวางบ่ได้
เข้าไปเลยเนี่ย
ใส่ละ
อืมโอ้ ปลาอาหารบ่ได้ เอาออกไหมเอา
หลายคักครับ เฮ้ย
มันมีโต๊ะอยู่ในนี่บ่หรอ
บ่มีดอก มีก็สิฮ้องแล้วล่ะ อีบๆแล้วล่ะ
เอา
น้ำแบบพงานไปสางบัว โล
หลายบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันใหญ่ จั่งสิมาเบิ่งอีกครับ